จากที่มีมติเห็นชอบในเรื่องของการดำเนินการให้ ดำเนินโครงการมาตรการเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ก็ทางรัฐบาลเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการประชุมครม.กันก็มีข้อสรุปแล้วก็ไฟเขียวแล้วว่าโครงการเราชนะเนี่ยสามารถดำเนินการได้นั่นเองค่ะ โดยสำหรับโครงการเราชนะนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชน สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนด้วยกันค่ะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นเงินเยียวยาที่ทุกคนจะได้รับทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน บาทค่ะ ซึ่งสำหรับกลุ่มที่จะได้รับก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มแรงงานนอกระบบ แล้วก็กลุ่มที่ทำอาชีพ อ่า อิสระนะคะ แล้วก็รวมถึงเกษตรกร และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการคน อ่า สวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีมากกว่าที่มีการกำหนดไว้นะคะ โดยคำนวณเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะมีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาในโครงการนี้เนี่ยทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ล้านคน แล้วก็คาดการณ์นะคะว่าจะใช้งบประมาณทั้งหมดเนี่ย สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาทนั่นเองค่ะ โดยโครงการเราชนะนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกาปฏิทินกันไว้เลยสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะลงทะเบียนค่ะ โดยสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนเยียวยานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มเกษตรกร แล้วก็คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้ค่ะ ก็คือ กลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คนที่มีรายได้ อ่า สามหมื่น ต่อปี แล้วก็กลุ่มผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ แต่ว่ารายได้เนี่ย สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันได้สำเร็จค่ะ แล้วก็จะต้องมีการผ่านการยืนยัน อ่า ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในฐานระบบค่ะ ส่วนอีกกลุ่มนะคะที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะมีอยู่ ห้า กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เลย เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม อ่า ในเรื่องของประกันสังคมนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ หรือคนที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐนะคะ แล้วก็ได้รับเงินจากทางรัฐโดยตรงนั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของข้าราชการเมืองที่ได้รับบำเหน็จบำนาญปกตินะคะ จากทางส่วนราชการ ผู้ที่มีเงินได้เกิน สามแสน ในปีภาษี หกสอง แล้วก็ผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีต่างๆ เกิน ห้าแสน นะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสอง นั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกาปฏิทินกันไว้เลย วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ เราจะได้ไปลงทะเบียนเราชนะกันแล้วค่ะ